ท่านสาธุชนทุกท่าน วันนี้อาตมาจะมาสนทนาธรรมในว่าด้วยเรื่องที่หลายท่านสงสัย นั่นคืออานิสงส์ของการถวายดอกไม้ ก่อนอื่นเลยเราต้องเข้าใจว่า การถวายดอกไม้นั้นเราถวายแด่ใคร ถ้าถวายแด่พระพุทธเจ้าก็เป็นพุทธบูชา ถวายแด่พระธรรมก็เป็นธรรมบูชา และถวายแด่พระสงฆ์ก็เป็นสังฆบูชา สิ่งสำคัญที่สุดที่พระพุทธองค์ทรงตรัสสอนไว้คืออานิสงส์นั้นอัปปมาโน คือหาประมาณไม่ได้ ตราบใดที่เราบูชาด้วยความเคารพจริงๆ ด้วยใจที่บริสุทธิ์ผ่องใส อาตมาขอเล่าเรื่องราวจากพระไตรปิฎกที่ท่านสาธุชนคงจะเคยได้ยิน นั่นคือเรื่องของนายสุมนมาลาการ ท่านมีหน้าที่ถวายดอกมะลิแด่พระราชาทุกวัน แต่ในวันหนึ่งท่านได้เห็นพระพุทธองค์เสด็จมา ด้วยใจที่เปี่ยมล้นด้วยปีติศรัทธาอย่างแท้จริง ท่านจึงตัดสินใจว่า แม้จะต้องโทษประหารชีวิตจากพระราชา ท่านก็ยอม ขอเพียงได้สร้างบุญถวายดอกไม้นี้แด่พระพุทธองค์เสียก่อน ด้วยกำลังใจที่เด็ดเดี่ยวเช่นนั้น ท่านก็ซัดดอกไม้ทั้ง 8 ทนานขึ้นไป ปรากฏว่าดอกไม้นั้นได้ลอยเรียงตัวกันเป็นเพดาน เป็นม่านกั้นอยู่รอบองค์พระพุทธเจ้าอย่างอัศจรรย์ ผู้คนต่างแซ่ซ้องสาธุการกันทั่ว ผลเป็นอย่างไร พระราชาเมื่อทรงทราบเรื่องก็มิได้พิโรธ แต่กลับทรงเลื่อมใสในกำลังใจของนายสุมนมาลาการอย่างยิ่ง จึงทรงประทานรางวัลตอบแทนมากมาย ทั้งทรัพย์สิน วัว ม้า ช้าง และหมู่บ้านให้ปกครอง จนกลายเป็นคนมั่งมีศรีสุขในทันที ส่วนภรรยาที่ได้ขอหย่าเพราะความหวาดกลัว ก็พลาดโอกาสอันเป็นมงคลนี้ไปโดยสิ้นเชิง เรื่องนี้สะท้อนให้เราเห็นชัดเจนเลยนะครับว่า กำลังใจที่เปี่ยมด้วยศรัทธาตั้งมั่นในการทำความดีนั้น มีอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าจะคาดคิดได้จริงๆ การถวายดอกไม้ด้วยใจที่บริสุทธิ์ผ่องใสนั้น จึงเป็นการสร้างบุญบารมีที่หาประมาณไม่ได้เลย หวังว่าธรรมะสั้นๆ ในวันนี้จะเป็นประโยชน์และสร้างกำลังใจให้ทุกท่านนะ ขอให้ทุกท่านเจริญในธรรม มีความสุขความสงบในทุกวัน หากท่านสาธุชนอยากฟังธรรมะง่ายๆ แบบนี้อีก ก็ขอฝากติดตาม Luang Phi Bunrod ได้ในตอนต่อไป ขอสวัสดี